สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม ช่วงนี้นะครับ และหลายคนก็รอการแข่งขัน VNL สองพันยี่สิบสาม สนามที่สองนะครับ ซึ่งจัดที่ประเทศบราซิล แล้วก็นานเหลือเกินครับทุกคน แข่งอีกทีก็วันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับ ซึ่งสาวไทยเราประเดิมแมตช์แรกที่ประเทศบราซิลเจอกับเยอรมนีนะครับผม วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปดูสถิติของเยอรมนีว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ไทยเรามีโอกาสที่จะชนะไหม หลังจากจบการแข่งขัน วีคแรกนะครับ ประเทศไทยของเราอยู่ลำดับที่ แปด แข่ง สี่ แมตช์ชนะ สอง นะครับ ในขณะที่เยอรมนีอยู่อันดับที่ เจ็ด แข่ง สี่ แมตช์ชนะ สาม ไปดูผลงานของเยอรมนีกัน โดยเยอรมนีแข่งกับส้มๆเนเธอร์แลนด์นะครับ สามต่อหนึ่ง เซต แล้วเยอรมนีก็ชนะโครเอเชียนะครับ สามต่อศูนย์ แล้วเยอรมนีก็ชนะบัลแกเรีย สามต่อสอง แล้วเยอรมนีก็แพ้จีนนะครับ สามต่อศูนย์ สรุปก็คือเยอรมันชนะ สาม แพ้ หนึ่ง นั่นเอง ทีนี้ชนะ สาม ประเทศชนะอะไรบ้าง ก็คือชนะเนเธอร์แลนด์ ชนะโครเอเชีย และก็ชนะบัลแกเรีย ซึ่ง สาม ประเทศนี้ก็ถ้ามุมมองของแอดมินก็คือเฮ้ย เราลุ้นนะ เรามีโอกาสที่จะชนะเยอรมันนะครับผม เพราะว่าไทยเราเนี่ยเจอคู่แข่งหนักๆอย่างโปแลนด์ ซึ่งโปแลนด์อยู่อันดับที่หนึ่งนะครับ ไทยเราก็โอ้โห เจอโปแลนด์ตบใส่ยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้น ก็รอดูนะครับว่าโค้ชด่วนจะแก้เกมนี้อย่างไร เมื่อต้องเล่นกับผู้เล่นตัวสูงๆ ยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆ จะเล่นแบบไหนสูตรไหนนะครับ ซึ่งผู้เล่น สิบสี่ คนก็ยังคงเป็นชุดเดิมนะ รอติดตามครับทุกคน แล้วก็เชียร์ให้ไทยเราชนะเยอรมันนะครับ แอดมินเชื่อว่าชนะแน่นอน สนามสอง ไทยเรามีโอกาสชนะ สามถึงสี่ แมตช์ด้วยซ้ำ จริงๆ แอดมินเชื่ออย่างนี้นะครับ โอเคนะ ถ้ามีความคิดเห็นแตกต่างหรืออะไรยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ นี่เป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นจากแอดมินเท่านั้น ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน สวัสดีครับ